สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับหนูเล็กนะคะ ที่ช่องเดิมเลยค่ะ ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ กลับมาอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ กรุงเทพมหานครนะสำหรับวันนี้ก็อยู่กันในโกดัง 3 นะคะ เป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่ ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะสำหรับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะ บอกเลยว่าอันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ แค่ล้างอย่างเดียวนะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพปรุงแต่งอะไรแต่อย่างใดเลยมาสภาพแบบนี้เลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากออกรถกับหนูเล็กนะคะ โทรเข้ามาเลยค่ะเบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เปิด add ไลน์ด้วยและโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้รถที่หนูเล็กจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota นะคะ Yaris 1.2 ตัว G เลยนะ คันนี้ปี 2014 นะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 170,000 เท่านั้นนะคะ รถปี 14 เลขไมล์ขนาดนี้ถือว่าไม่มากนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีการเช็คระยะตรงศูนย์ทุกรอบไมล์เลยนะคะ และเนี่ยก่อนแจ้งเลยนะสำหรับโปรโมชั่นของเราเดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ลูกค้าจ๋าออกรถกับหนูเล็กใช้เงินเพียง 299 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ 299 บาทนะคะ ลูกค้าออกรถฟรีดาวน์ไปเลยนะไอ้ส่วน 299 บาทหากลูกค้าเนี่ยจัดไฟแนนซ์เอกสารผ่านเรียบร้อยไม่ใช้เงินรับเงินคืนอีกต่างหากนะคะ ตอนนี้ก็มีบริการส่งรถสไลด์ฟรีให้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะเป็นในเขตปริมณฑลนะคะ แล้วก็กรุงเทพมหานครนะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นยาริสปี 2012 ตัว G สีบรอนซ์เงินนะคะ ที่ลูกค้าเห็นสภาพนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าแทบจะมองไม่เห็นริ้วรอยเดี๋ยวเรามาดูกันนะเผื่อจะเห็นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับกระจังด้านหน้าของเขามาในรูปแบบทรงสปอร์ตสวยงามนะคะ ดวงไฟก็นี่ ลูกกลมๆใสๆเป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตรงกรอบไฟตัดหมอกเป็นสีดำนะคะ โอ้โหสวยงามโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะ ในส่วนของล้อก็ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะน็อต5รูนะน็อต5รูรหัสยางเนี่ยเป็นรหัส 185/60
สำหรับคันนี้นะคะ
R15
สัปดาห์ยางนะคะเป็นสัปดาห์ 27 ปี 20 ก็ถือว่ายางยังใช้งานได้นะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆ ดอกยางก็ยังเหลือนะคะ ตัวโช้คเดิมจากโรงงานเลยนะคะ
ไรดูกันในส่วนของด้านบนนะคะ ตัวกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงข้างกระจกนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้นะคะ กุญแจของเขาคันนี้เป็นแบบนี้นะ เป็นกุญแจรีโมท คันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตู เป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ
ดวงไฟก่อนเลยนะ ดวงไฟของเขามาแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับดวงไฟทับทิมเราเห็นตำหนิแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเก็บตรงนี้ให้ ถ้าขัดเคลือบไม่ออกก็อาจจะมีการปรับสภาพตัวสีให้ดูน่าใช้งานยิ่งขึ้นนะคะ ตัวที่ปัดน้ำฝนนะคะ ด้านหลังนะคะ ใช้งานปกติเลย แล้วก็ ดวงไฟดวงที่3มาพร้อมกับเสาวิทยุด้านบนให้นะคะ คันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย 2 จุดนะคะ ลักษณะปลายท่อเป็นแบบนี้นะคะ เดิมๆจากโรงงานนะสำหรับคันนี้เป็นตัว G ตัวท็อปเลยนะ เรามาดูภายในของคันนี้กันบ้างเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยข้างนอกเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ภายในเนี่ยคุมโทนสีดำนะคะ แต่ในส่วนของตัวเบาะโอ้โหเบาะคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดมากนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีส้มนะคะ ตรงกลางเนี่ยเป็นสีครีมนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีครีมแบบนี้นะ สวยงามกันไปเลยนะคะอ่ะข้ามไปนะคะ เดี๋ยวดูในส่วนของประตูก่อน ประตูนะคะ เป็นแผงสีดำทั้งแผงเลยนะคะ ในส่วนของตัว ปุ่ม control นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยตัว metallic สี metallic แบบนี้เลยนะคะ มือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียมทั้งอันนะคะ มีช่องสำหรับเก็บใส่แก้วน้ำช่องสำหรับเก็บใส่ขวดนะคะ ให้1ช่องนะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดหัวน็อตต่างๆนะคะ เดิมๆเลยนะ เดิมๆค่ะคันนี้จากโรงงานนะคะ จุดเม็ดอาร์เห็นการเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ คันนี้เจ้าของเดิมเขารู้สึกว่าจะเปลี่ยนเบาะให้แล้วก็ตกแต่งภายในให้นะคะ นะ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าได้ไปแบบเป็นเบาะสีนี้เลยหรือเปล่า หรือว่าทีมช่างจะมีการปรับสภาพเบาะสีอื่นให้ เดี๋ยวต้องรอดูหลังจากปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ให้ดูรายละเอียดของโครงสร้างก่อน หัวน็อตก็คือหัวน็อตเดิมๆนะคะ รายละเอียดโครงสร้างเดิมๆนะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัย multifunction ไป ตัวนี้ตัวท็อปนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start Stop ไปด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ปรับพับได้เลยนะ ภายในรถนะคะ หน้าจอแสดงเรือนไมล์เขาก็เป็นทรงสปอร์ตนะคะ สีส้มแบบนี้นะคะ คอนโซลนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเสียงเล่นได้นะคะ เป็นโหมด MP3 FM CD นะคะ ได้ตามโหมดปกติเลยนะ ช่องสำหรับเชื่อมต่อ USB มีให้ปกติสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นแอร์ออโต้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้ขั้นบันไดนะ สวยงามเลยนะคะ รายละเอียดเบื้องต้นสำหรับด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูเบาะนั่งผู้โดยสารกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์นะคะแฮชแบ็ก ลูกค้าสามารถปรับเบาะได้เลยนะคันนี้นะคะ ปรับพับแนวราบได้เลย เดี๋ยวหาช่องสำหรับ พับเบาะให้ลูกค้าชม กดปุ่มนะคะ มือเดียวไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่นะคะนี่ ปรับพับให้ลูกค้าดูก่อนฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือปรับพับไปได้แนวราบแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะนี่ เจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ชอบสีส้มมากๆนะสีส้มครีมนะคะเขาก็มีการปูหนังสีส้มมาไว้นะคะ เดี๋ยวต้องปรับสภาพกันให้ดีก่อนนะ ให้ลูกค้าดูเบื้องต้นก่อนว่ารถเข้ามาเนี่ยคือสภาพนี้เลยนะ
ชมกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูอุปกรณ์เขาก่อนนะ เจ้าของเดิมเขาเป็นยังไงนะ ถุงเครื่องมือมีมาให้นะคะ เดี๋ยวอุปกรณ์แม่แรงเนี่ยเดี๋ยวต้องใส่ไปให้นะคะ แล้วก็ตัวยางอะไหล่นะคะ มีให้ปกติเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเล็กต้องมีการใส่ถาดรองยางไปให้อีกทีนึงนะคะ นะ ให้ดูกันที่โครงสร้างด้วยนะคะ โครงสร้างคันนี้ก็เดิมๆค่ะนะ เดิมๆทั้งคันนะคะ อาจจะเห็นมีพวกแบบสนิมบ้างนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ด้วยลักษณะของปีรถเนี่ยปี 2014 นะคะ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าในส่วนของโครงสร้างเนี่ยเดิมๆแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงท้ายก็เดิมๆค่ะ จุดเม็ดอาร์ก็เรียงๆกันอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ คันนี้รายละเอียดห้องเครื่องเนี่ยก็ขนาดเครื่อง 1,200 ลิตรนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Toyota นะคะ ให้ลูกค้าดูกันนะในส่วนของตัวห้องเครื่อง อันนี้คือสภาพเดิม ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ ลูกค้าอาจจะเห็นภาพที่มันเป็นแบบรอยนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้มองข้ามก่อน เดี๋ยวรอรถปรับสภาพให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะ ให้ดูกันในส่วนของตัวโครงสร้างรถก่อนนะคะ โครงสร้างรถก็เดิมๆนะคะ จุดเม็ดองเม็ดอาร์ก็ยังอยู่นะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆค่ะ จากโรงงานนะคะคันนี้นะ เดี๋ยวตัวฉนวนกันความร้อนตรงนี้ต้องเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัว ที่ปั๊มนะคะ เพื่อการันตีว่าเป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยนะ
ก็รายละเอียดคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้นะคะรถก่อนปรับสภาพนะลูกค้าจ๋าส่วนราคาของคันนี้ยังไม่ออกมานะ ถ้าราคาออกมาเดี๋ยวเล็กตั้งไว้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะ ทวนกันอีกครั้งสำหรับคันนี้ Toyota Yaris ตัว 1.2G ปี 2014 นะคะ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจมองหาอยู่เนี่ยติดต่อหาหนูเล็กเลยค่ะ ที่เบอร์ 0933892888 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะ โปรโมชั่นย้ำไปแล้วนะคะส่วนข้างต้นรายการนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจะจบ การรีวิวนะคะให้ลูกค้าชมนะคะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ